เมียจัด
เก็บภาพนี้ไว้
ภาพเข้าใจไหมเมียเป็นคนจัดแจงดิฉันรับสายตอน5 ทุ่มเมื่อคืนมาดามคะพรุ่งนี้ว่างไหม เอาหอมแก้มเมีย
มาหอมแก้ม
ครูไม่รู้วันนี้วันเกิดหรือวันแต่งงานจะหอมแก้มกันแล้ว
ท่านกิรินบอกว่าให้มีหอมแก้ม หอม
หอมแก้มบางทีนะทีเดียวนี่มันไม่ครบชุด ถ้าจะจัดครบชุดนะ
ไหน ที่ไหน
มันต้องสี่ที่
ย่า ไหวเหรอ
มาเป็นเซตเลยดีกว่ามา
ไหวเหรอ 4 ทีอ่ะ
จะดึงว่าทำไม เขาจะหอมแล้วจะดึง
มา
ทะเลาะกับเจ้าภาพแล้วอ่ะ
3 2 1
หอม
4 3
จูบปากจูบปาก
4
ขณะนี้เสี่ยอาร์มปากแดงแล้วด้วยลิป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มา
อ้าวยังไม่ได้ลงไม่ได้เราต้องชัยโยก่อน
อ๋อเดี๋ยวให้ท่านกิรินได้ใช้โยน้ำก่อน
ชัยโย
ทุกคนเติมเบียร์เต็มๆนะครับทุกแก้วเลย
เบียร์มีเยอะค่ะวันนี้เติมก็เต้นสะบัดเลยค่ะ
ชา
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย ขอเชิญหมดแก้วเลยนะครับเสี่ยอาร์มบอกว่าหมดแก้วเลย
เขายังไม่ทันโยกันเลยเจ้าภาพกินหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
น่ะเลอะเทอะอีก
ขอขอบคุณเจ้าของวันเกิดนะครับเสี่ยอาร์มหรือว่าพี่อาร์มของพวกเรานะครับขอขอบคุณคุณหญิง บ้านบารมีนะครับขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทคิรินนะครับแล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ พี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับมาร่วมงานที่บ้านบารมีนะครับ ผมกับคุณหญิงนะครับเราก็ถือว่าเป็นญาติสนิทกันนะครับถือว่าเป็นสายเลือดเดียวกันนะครับ ผมกับคุณหญิงเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังนะครับเรามาทำงานที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ เรามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเพราะว่าเราเป็นญาติกันนะครับมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็วันนี้นะครับผมรู้สึกยินดีแล้วก็ประทับใจกับครอบครัวของเสี่ยอาร์มนะครับแล้วก็คุณหญิงแห่งบ้านบารมีนะครับที่ว่า ประกอบกิจการนะครับของพี่อาร์มหรือเสี่ยอาร์มนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ interior นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาเรื่อยมานะครับแล้วก็คุณหญิงนะครับที่ เปิดบ้านบารมีนะครับมีลูกศิษย์ลูกหานะครับมากมายนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยิ่งประทับใจว่าลูกศิษย์ได้จัดงานวันเกิดนะครับให้กับเสี่ยอาร์มนะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ มีบุญคุณนะครับต่อ อาจารย์หญิงนะครับก็ถือว่าอาจารย์หญิงได้ให้อะไรแล้วแล้วก็ลูกศิษย์ก็ได้มาตอบแทนนะครับก็ถือว่าทั้งสองคนได้ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ ตกทุกข์ได้ยากนะครับหรือว่ามีปัญหาทางด้านชีวิตการงานการเงินชีวิตครอบครัวนะครับมาเจออาจารย์หญิงอาจารย์หญิงก็สามารถที่จะช่วยเหลือให้ได้นะครับก็ ในส่วนของผมนะครับก็รู้สึกประทับใจและก็ยินดีนะครับสุดท้ายก็ขออวยพรนะครับให้เจ้าของวันเกิดนะครับเสี่ยอาร์มหรือพี่อาร์มนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก ที่เจ้าของวันเกิดนะครับเสี่ยอาร์ม นับถือ บ้านบารมีที่มีมนต์ขลังที่มีพลังแล้วก็ อำนาจของพวกเราทุกคนนะครับที่เรานับถือนะครับช่วยดลบันดาลให้ บ้านบารมีแล้วก็พี่อาร์มนะครับจงประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานและประสบความสำเร็จในครอบครัวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านขจรศักดิ์ประดิษฐานครับหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ เดียวเลยตอนนี้
มาด้วยเลยค่ะพี่มีน
เสี่ยอาร์มมองอยู่เค้กเดียวเลย
พี่มีนมาด้วยค่ะ
พี่อาร์ม
พี่มีนนะครับ
พี่อาร์มเมียพี่เซอร์ไพรส์พี่อย่างยิ่งใหญ่ไม่พูด ไม่พูด
บอกตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย
เมียไม่รู้เลย
ไม่แล้วจะพูดทำไมพี่รู้แล้ว
เดี๋ยวบอก สรุป
เขาไปยังครับเขาไปยังครับ
เชิญครับ
ไม่ เพราะว่าผมบอกเขาตั้งแต่แรกนะ
ว่า
ที่จะก้าวมาในชีวิตผม จะไม่มีใครหลอกมึงได้นอกจากกูคนเดียว
เอาเพลงมาเพลง
ไม่ใช่ไม่บอกนะบอกแล้วนะ
ทุกคนต้องตบมือดังจังหวะเลยครับ
โชคดีสุขสีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันไป อยากจะใจทุกวันทุกคืนให้เรารวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมายได้ ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่อาร์มเป่าค่ะ
เชิญครับ ปอนแรกเลยปอนแรกเลย
ปอนแรกก่อน
ตอนแรกเลย
เห็นบอกแต่ละปอนมีกิมมิคของมัน
มี ใช่ครับผม
เริ่มจากนมก่อนไหม
ใช่
คุณอาจารย์ขา
หญิงครับเชิญครับ
นม
แรกตอนแรกเป็นยังไงความหมายของตอนแรก
อะไรที่มีเซอร์ไพรส์บอกด้วย
น้องมิกกี้ยกให้คุณอามหน่อย
เดี๋ยวยก
อ่า
เป็นนมเลยเป็นเต้าเลย
ยกนมเลยนะคะ
ยกนมยกนม
อันนี้น้องมิกกี้มอบให้กับคุณอามเพราะคุณมิกกี้รู้ว่าคุณอามชอบนมค่ะ
ให้น้อง
โอ้ยแล้วมีอะไรในนมไหมคะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อย
นม
หอมด้วยหอมด้วย โอ้โห พวกคุณสื่อมวลชนไต่คอเรียนนมด้วยนะคะ
เก็บภาพนี้ไว้
เสี่ยอาร์มเสี่ยอาร์มเลียเสี่ยอาร์ม
เก็บภาพนี้ไว้
ถ่ายรูปหน่อย
กูชอบมากเลยภาพเลยกูชอบตอนเลียนมเลยกูชอบ
ขอท่าเลียนมอีกทีหนึ่งนะฮะ
อีไต
สื่อมวลชนขอมา
โอ้โห พอ ชิบหาย
นี่ครับ ครับคุณแนน
เป็นเค้กธรรมดา ไม่มีอะไร
แต่มีโรเล็กอยู่
มีเงินมีทองแล้วก็มีนาฬิกานะคะโรเล็กแล้วก็ผู้หญิงล้อมรอบค่ะ
มีนางสนม
ทำไมต้องมีผู้หญิงสี่คนครับพี่แนน
เห็นพี่ชายชอบไงพี่ชายชอบ
อ๋อ
ผู้หญิงสี่คนแบบล้อมรอบ
ล้อมเลย
แล้วจะเอาแรงที่ไหนมาเอาทุกวันวะ
โอ้ยได้อยู่พี่โจโจ้
ยังไงนะเสียว่าไงนะ
ดู
ไม่ถ้าไม่เชื่อลองดูก็ได้
ต่อไปชิ้นอันนี้ก่อนค่ะอันนั้นทีหลังขออันนี้ก่อนชิ้นนี้
อันนี้ เลย อันนี้ของใครครับ
ชิ้นนี้ค่ะของ
ดูท่าเลียนมเมื่อกี้แล้วกู
ของพนักงานบริษัทจากบ้านบารมี
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ทำไมมันจะมีรูปเต๋ามีสตังค์เหมือนเขาเปิดบอลเหรอคะ
มันเป็นกิจกรรม activity ของบริษัท
นอกจากชอบไปหมอนวดแล้วก็ชอบเล่นไฮโล
อ๋อ
เขาสื่อว่ามันเป็นโชคลาภไง
ทั้งอวัยวะมุขและอวัยวะเพศท่านเอาทุกอย่างเลยขออนุญาตท่านนะคะอันตรงกลางจะเล่นไหมหรือไม่เล่น
ตรงกลางนี้ก็เซอร์ไพรส์มาจากคุณแนนค่ะ
น้องแนน
อ๋อจากอันนี้ตรงกลางเป็นของอันนี้จะแจกคนที่มาหรือว่าจะให้ผัวคะ
แจกค่ะ
แจก
เองแจก
เดี๋ยวสักครู่จะแจกนะครับปกนี้
อาจารย์อยู่ว่า
อันนี้หมายความว่าอย่างนี้ค่ะ วันนั้นคุณแนนมาไหว้พระพิฆเนศ
ค่ะ
องค์ที่รวยที่สุดในโลก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ขอโชคลาภ
ค่ะ
องค์ที่รวยที่สุดในโลกชื่อพระคุเสก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นขอโชคลาภก็ถูกหวยไป4 ล้านกว่าบาท
พระเจ้า4 ล้านแจกแค่นี้
แจกแค่นี้ค่ะ4 ล้านนะคะเพราะเอาตังค์ไปออกรถจีหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
เหลือแค่นี้เพราะออก332เลขของบริษัทที่บ้านบารมี
พระเจ้า
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะได้กันยังไงต้องตบกันตีกันหรือแย่งกันยังไงคะ
ถ้าเกิดสมมติอยากได้พรุ่งนี้เชิญไปไหว้ท่านอยู่ข้างบนได้เลยค่ะ
วันนี้ไม่ได้คืนนี้ไม่ได้เหรอคะเร่งด่วน immediately
ได้ค่ะเดี๋ยวเสร็จงานก็ขึ้นไปขอพรท่านได้
เสร็จงานแขกทุกท่านฟังเสร็จงาน เอามีดไปคนละอันไปจี้ข้างบนเลย ต่อไป
อ่ะ
เดี๋ยวแบ่งกันมา
ก้อนนี้
ทิ้งตอนสุดท้าย
อันนี้ขออนุญาตท่านทุกท่านด้วยนะคะอันนี้ขออันนี้แบงค์ร้อยแบงค์พันกูไม่สนใจอันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้เป็นยังไงปอนนี้
อันนี้นะคะเป็นสักขีพยานนะครับท่าน
เดี๋ยวต้องให้
ผู้ใหญ่ค่ะท่านเจ้าขาเป็นสักขีพยานเค้กก้อนนี้มันสำคัญมากทุกคนแอบดูนะคะเพราะเรื่องสอบรู้สอบเห็นเรื่องคนอื่นเป็นเรื่องของเรา
อ๋อมันอร่อยกว่าก้อนอื่นนี่เอง
ยัง
ยัง
ใครอยากรู้ตบมือดังๆค่ะ
ไม่ทำไมมันสำคัญมาก
ต้องทำยังไง
มัน
สำคัญ
ครับ
อร่อยกว่าก้อนอื่น
อ๋อ มันอาจจะมีมากกว่านั้นต้องทำไงครับอาจารย์หญิงครับต้องให้เสี่ยอาร์มทำยังไงครับ
อีฉันแบ่งให้ผู้คนได้เห็นด้วยนะ ลูกนี้สำคัญกระเทยบังแล้วเหรอที่ผ่านกูสั่งหลบแล้วเนี่ย
ก้อนนี้ก็คือว่าอาจารย์หญิงบ้านบารมี
ค่ะ
ครับ
มอบให้กับลูกศิษย์ก็คือเสี่ยอาร์มนะคะในวันเกิดนี้เพราะฉะนั้นพิเศษตรงไหนน้องแนนจัดการให้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์แนนบอกสิครับมันคืออะไร
ต้องทำยังไงครับต้องทำยังไงครับ พี่อาร์ม
พี่อาร์มดึงเองใช่ไหม
ไอ้ที่ดึงตัวไหนครับดึงตัวอย่าเพิ่งยังอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นดึงตัวไหน
พี่อาร์มดึง ตรงไหน
ดึงตัวไหน
ตรงทองนี้ตรงนั้นขึ้นมาดี
ตรงนี้ พี่อาร์มจับไว้ก่อน พี่อาร์มจับ
ค่อยๆดึง
พี่อาร์มอย่าเพิ่งดึงนะพอให้ลูกครบนับ1 2 3พี่อาร์มอย่าเพิ่งรำคาญกู จับไว้ก่อนอย่าเพิ่งดึง
จับไว้จับไว้
อย่าเพิ่งดึงพวกเรานับ
หนึ่
เราจะมีส่วนร่วมเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นสิ
ง
นับพี่อาร์มกูปวดตัวขี้แล้วเดี๋ยวกูตื่นเต้น นับพวกเรานับ
หนึ่
หนึ่
ง
ง
สอ
สอง
ง สา
สาม
มอ้าวดึง
เอาพี่อาร์ม
พี่อาบอกว่าพี่อาบอกว่า
แล้วเอาอะไรดึงก็ไม่บอก เอาส่วนไหนดึง
เอาส่วนไหนดึง
มือดึง
แต่เจียวก็มีใช้งานไม่ได้วันนี้หนูรู้แค่ตรงนี้ก็พอมันจะมีแรงตรงไหนเมาขนาดนี้
เอามือเอามือ
ดึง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 
เอามือใช่ไหมครับพี่อาร์ครับ
นะ
ดึงแล้วนะ
Happy birthday
Birthday to
Birthday to you
you
โอ้ โอ้ย
ยังไม่สุดพี่อาร์มยังไม่สุด
แบงค์ร้อยหมดแล้วนะ
ดึงเอง
อันนี้แบงค์พันหมดเลยนะแบงค์พันหมดเลยนะม้วนม้วนม้วน
ยังไม่สุด แบงค์พัน
ไม่
ทำไมไม่มีใครรักกูอย่างนี้บ้างวะ
เมื่อก่อนเป็นเด็กฝึกงานม้วนสายลม
อ๋อ
ม้วนไป
โอ้โห
มือถนัดมือถนัด
ม้วนหนึ่งนะคะหมดแล้วยัง
หมดยังหมดยัง
มาลุ้นนะคะ
ยัง
โอ้โห
กูอยากให้พี่บางเมาแล้วไม่รู้เรื่องกูจะเอาไป
ตอนนี้ก็เมาแล้วประกบดีๆเถอะ
บอกงั้นช่วยมองพี่อาร์มด้วยนะกูจะเอาตังค์
แสดงว่างานนี้ขอให้แจกติ๊บเลยแหละ
เนี่ยพูดมาแล้ว
ถูกใจ
เราไม่ถนัดแบงค์ร้อยแจก
ชอบตรงนี้
โอ้ยังไม่หมดคุณขายยังไม่หมด
เฮ้ย
โอ้ย
อีปอบยาวไปถึงนู่นอ่ะบางบัวทองหนึ่ง
เดี๋ยว
ดึงให้ไวสิ
เราจะมาสรุปตัวเลขกันอีกที
ไม่
เดี๋ยว
อ๋อ
บางคนเขาก็ชอบซอยช้าๆ
ไปถึงมาบุญครอง
อ๋อ
แน่
ช้า
พี่อาร์มบอกถนัดซอยช้า
อันนี้ว่องไวทุกคนนะ
ค่อยๆพี่ค่อย
เฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะหมด
ๆ
ๆ
อ่ะ
หมดยังหมดยังหมดยังโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหนี่เยอะมากเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ย
ใครไม่มาจัดให้กูอย่างนี้วะ
โอ้
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มา เดี๋ยวช่วยม้วน
โอ้
โอ้
อ่ะถ้าพี่เกียจดึงก็วาง
ยังมีเหรอ
ใครจะช่วยม้วน
ใครช่วยม้วนแล้ว
ก็กูชอบมากเลยนะ เอาพี่ แล้วดึง
เอาพี่โจดึงมา
เอาไปข้างบน
พี่โจดึงมา
โยน
มา
โตแล้วเนี่ย
เอาพี่อาร์มบอกพี่อาร์มบอกเดี๋ยวพูดดึงพี่อาร์มขอโทษนะครับไปรุ่นขอโทษ
ยกมา โอ้ย
รักพี่รุ่นเดี๋ยวคุณจะตัดเอง
งานอะไรวะเนี่ยวันนี้กูงงไปหมด
แม่ถือแน่ๆอย่าให้หายผมมือถือเมื่อกี้
โอ้ ยาวมากเอาถือไป
เอาลูกไปฝั่งนู้น ลูกไปฝั่งนู้น
มาอาจารย์หญิงว่าไงทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
100,000 บาทค่ะ
100,000 บาท
เอาแล้วว่าลงจากเวทีเนี่ยจะเหลือ 80,000 กูจะขโมยแม่งเลย เอาละ
โอเคนะทั้งหมดนี้เสี่ยอาร์มก็มอบให้กับพวกเรานะครับขอบคุณค่ะ
ส รุปเค้กทั้งหมดที่วางเนี่ยกินไม่ได้เลย อีกอันนึงก็นมเขา
พี่อาร์มขอบคุณนะพี่อาร์มดูดีมากพี่อาร์มขอบคุณทุกอย่างแล้วนะผมดูขอคำจากใจของพี่ครั้งสุดท้ายแล้วก่อนจะลงข้างล่าง
ไม่ได้คำสุดท้ายก่อนลงจากเวที
อย่าไปพูดคำสุดท้าย
ก่อนลง
เราก็เป็นซะอย่างเงี้ย
ครั้งนี้ครั้งนี้
เนี่ยไม่ปรับปรุงเลยชีวิตเลยอยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวต้องมาดูลาย
ไม่รู้ครึ่ง
ดูลาย ดู
ผีครึ่งคนไปหรอก
เดี๋ยวเชิญเสี่ยอาร์มนะครับผมได้กล่าวขอบคุณอีกครั้ง
เชิญพี่อาร์มค่ะพี่อาร์ม ขออีกครั้งหนึ่งคลายแม็กพี่อยากพูดอะไรพี่พูดตบมือกับเสี่ยอาร์มด้วยนะคะ
ผมอยากพูดอะไรที่ผมพูดนะ
ได้
ในเมื่อผู้หญิงคนนี้รู้ทุกเรื่องราวผม ยกใหม่ให้แกดีกว่า
โอ๊ยทำไมเป็นคนนี้ล่ะ
เขาบอกว่าอยากพูดอะไรก็พูดนะ
แล้วทำไมเป็นคนนี้
ทุกอย่างนะให้ผู้หญิงคนนี้พูดดีกว่าเพราะเขารู้
รู้หมด
รู้หมด เชิญอาจารย์หญิงเลยครับ
แต่ข้องใจ
ไม่อยากพูดเยอะเขารู้ทุกเรื่อง
ไม่
ยกเว้นเรื่องของตัวเอง
ข้องใจท่าเลียนมมากเลยเมื่อกี้ ปัจจุบันนี้เลียอย่างนี้ตลอด
สวัสดีครับผมลงข้างล่างก่อนไม่ถนัดข้างบน
โอเคโอเค
โอเคค่ะ
ข้างบนมันเหนื่อยนะแต่ถ้าข้างล่างสบาย
มันเหนื่อย ลงไปนั่งตั้งสติแล้วคิดว่า100,000นี้จะแบ่งกี่คนอ่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์หญิงได้พูดขอบคุณแล้วกัน
พอ เชิญครับขอบคุณแขกทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านค่
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ะ
ขอบคุณท่านขจรศักดิ์ประดิษฐ์ด้วยนะครับหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติและพลตำรวจโทกีรินอินแก้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ ค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ว่ามาร่วมในงานวันเกิดวันนี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดโดยที่ไม่ได้ดูแลอย่างทั่วถึงก็ขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่อาจารย์จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบนี้เพราะฉะนั้นอาจจะ ไม่
คลุกคลัก
ค่ะ
เวลาเตรียมตัวมันน้อยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้ใครมาบ้างด้วยเศรษฐกิจด้วย ฝนตกด้วยโควิดอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นงานต่อไปจะดีกว่านี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่มาในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์หญิงด้วย
ขอบคุณค่ะ